ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Financial Mindset ช่องที่จะพาคุณมาปรับความคิดและมุมมองด้านการเงิน เพื่อเปลี่ยนชีวิตและสร้างอนาคตให้มั่นคง ยั่งยืน และนำไปสู่อิสรภาพทางด้านการเงินของคุณไปตลอดชีวิต หัวข้อวันนี้คือ ทองคำราคาพุ่ง สิ่งที่ต้องกังวลคืออะไร วันนี้เรามาพูดถึงสินทรัพย์ที่เงางามที่สุดในพอร์ตของใครหลายคนตอนนี้ นั่นคือ ทองคำครับ เราเห็นพาดหัวข่าวราคาทองคำพุ่งทุบสถิติแทบจะรายวัน หลายคนยิ้มออกที่เห็นกำไรในพอร์ต แต่ในขณะเดียวกัน ความกลัวก็เริ่มคืบคลานเข้ามา กลัวว่าจะตกรถบ้าง กลัวว่าจะติดดอยบ้าง หรือกลัวว่าโลกกำลังเกิดวิกฤตอะไรที่เรายังไม่รู้หรือเปล่า วันนี้เราจะไม่ได้มาบอกให้คุณรีบไปซื้อหรือรีบไปขาย แต่เราจะมาวิเคราะห์ว่า ภายใต้แสงสีทองที่พุ่งทะยานนี้ มีกับดัก หรือสิ่งที่ต้องกังวลอะไรซ่อนอยู่บ้าง เพื่อให้คุณตัดสินใจได้อย่างเฉียบคม และไม่ใช้อารมณ์นำทางครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ สิ่งที่ต้องกังวล ความเสี่ยงภายใต้ราคาที่พุ่งสูง เมื่อราคาทองพุ่งแรง สิ่งแรกที่เราต้องทำไม่ใช่การกระโจนเข้าใส่ แต่คือหยุดคิดถึงปัจจัยเหล่านี้ครับ หนึ่ง. ดอกเบี้ยนโยบายและเงินเฟ้อ ประเด็น ทองคำเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีปันผลและไม่มีดอกเบี้ย โดยธรรมชาติ ราคาจะวิ่งสวนทางกับอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริง สิ่งที่ต้องกังวลคือ หากธนาคารกลางเริ่มควบคุมเงินเฟ้อได้และคงดอกเบี้ยไว้ในระดับสูงนานกว่าที่คิด ทองคำจะเริ่มหมดเสน่ห์ทันที เพราะการถือเงินสดหรือพันธบัตรจะได้ผลตอบแทนที่จับต้องได้มากกว่า สอง. สภาวะ fear of missing out หรือการกลัวตกรถของรายย่อย และแรงเทขายทำกำไร ประเด็น เมื่อราคาขึ้นมาสูงมากๆ มักจะมีนักลงทุนกลุ่มที่ต้นทุนต่ำรอกดปุ่มขายตลอดเวลา สิ่งที่ต้องกังวลคือ แรงซื้อที่มาจากอาการ fear of missing out หรือการกลัวตกรถของรายย่อย มักจะเป็นสัญญาณว่าราคาใกล้ถึงจุดสูงสุดชั่วคราว หากข่าวร้ายจางลง หรือเหตุการณ์ตึงเครียดทางการเมืองคลี่คลาย ราคาอาจดิ่งลงอย่างรวดเร็ว สาม. ค่าเงินบาทที่ผันผวน ประเด็นสำหรับนักลงทุนไทย ราคาทองคำถูกกำหนดโดย สอง ปัจจัยคือ ราคาตลาดโลกและค่าเงินบาท สิ่งที่ต้องกังวลคือ ต่อให้ทองโลกขึ้น แต่ถ้าเงินบาทแข็งค่า ราคาทองในไทยอาจจะอยู่เฉยๆ หรือลดลงด้วยซ้ำ นักลงทุนไทยจึงต้องแบกความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนเป็น สอง เท่าเสมอ แล้วเราจะรับมือกับทองคำราคาพุ่งนี้ได้อย่างไรดี นี่คือทางออกครับสำหรับกลยุทธ์การรับมืออย่างเป็นระบบ หนึ่ง. ยึดหลัก Asset Allocation อย่า all in วิธีแก้ ทองคำควรทำหน้าที่เป็นประกันภัยของพอร์ต ไม่ใช่ตัวทำกำไรหลัก สัดส่วนที่เหมาะสมคือประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตทั้งหมด หากทองพุ่งจนสัดส่วนเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ให้ลองพิจารณาขายทำกำไรบางส่วน เพื่อนำเงินไปซื้อสินทรัพย์อื่นที่ราคายังถูกอยู่ สอง. ใช้เทคนิค ดี ซี เอ แทนการทุ่มซื้อไม้เดียว วิธีแก้ ถ้าคุณยังไม่มีทองในพอร์ตแต่อยากมี อย่าซื้อด้วยเงินก้อนใหญ่ทีเดียว ให้ใช้การ ดี ซี เอ ทยอยสะสมรายเดือน วิธีนี้จะช่วยเฉลี่ยต้นทุนให้คุณ ไม่ว่าราคาจะย่อตัวหรือไปต่อ คุณก็จะไม่ต้องเผชิญกับความเครียดจากการตัดสินใจผิดจังหวะ สาม. เลือกเครื่องมือการลงทุนที่คล่องตัว วิธีแก้ หากกังวลเรื่องการเก็บรักษาหรือค่าพรีเมียม ลองพิจารณา Gold Online Gold อี ที เอฟ หรือแอปพลิเคชันออมทอง ซึ่งมีความคล่องตัวสูง ซื้อขายได้ทันทีเมื่อเห็นสัญญาณไม่ดี โดยไม่ต้องแบกทองแท่งไปที่ร้าน สรุปสั้นๆสำหรับวันนี้ครับ หนึ่ง. ทองคำคือประกันไม่ใช่การพนัน หน้าที่หลักของทองคำคือการรักษามูลค่าเงินของคุณในช่วงวิกฤต ไม่ใช่ทางลัดสู่ความรวยในข้ามคืน สอง. อย่าซื้อเพราะความกลัว การซื้อทองเพราะกลัวตกรถคือจุดเริ่มต้นของการติดดอย จงซื้อตามแผนการจัดพอร์ตที่วางไว้ สาม. สติสำคัญกว่าราคา ในวันที่ทุกคนแย่งกันซื้อทอง ให้คุณกลับมามองที่ความต้องการเงินสด และเป้าหมายระยะยาวของตัวเองครับ ทองคำอาจจะส่องแสงแวววาวน่าหลงใหล แต่แผนการลงทุนที่มั่นคง คือสิ่งที่จะช่วยให้คุณนอนหลับสบายในทุกสภาวะตลาดครับ ขอบคุณที่รับฟัง Financial Mindset ถ้าคุณชอบแนวคิดแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Financial Mindset ไว้ด้วยนะครับ เพราะเราจะมาคุยกันเพื่อปรับวิธีคิด เปลี่ยนวิธีใช้ และสร้างอนาคตทางการเงินไปด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ